สวัสดีค่ะ ดิฉันนักกายภาพบำบัดประจำศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลสมิติเวชวันนี้เราจะมีการออกกำลังกายที่จะมาแนะนำทุกท่าน โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีจำนวนผู้ป่วยโควิดเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกวันนี่ก็คือการฝึกหายใจ หรือ breathing exercise ลำดับแรกนะคะ เรามาทราบถึงวัตถุประสงค์ของการฝึกหายใจ ข้อปฏิบัติและข้อควรระวังกันก่อน วัตถุประสงค์ของการหายใจ การฝึกหายใจ ช่วยลดแรงในการหายใจ ส่งเสริมทำให้เกิดการเคลื่อนไหวและการขยายตัวของทรวงอกที่เพิ่มมากขึ้น ช่วยลดและป้องกันการเกิดภาวะปอดแฟบ รวมถึงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายเสมหะที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับข้อควรปฏิบัติในการฝึกหายใจมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การฝึกหายใจ เราจะฝึกกัน 3-5 ครั้งต่อชุด และควรมีช่วงหยุดพัก เพื่อป้องกันอาการเกิดการวิงเวียนศีรษะ 2. สำหรับในการฝึกหายใจออก ไม่ควรผ่อนลมแรงจนเกินไป เนื่องจากอาจจะทำให้เกิดภาวะหลอดลมตีบแคบตามมาได้ 3. การฝึกหายใจออก ควรผ่อนลมออกหายใจอย่างช้าๆ ยาวๆ และต่อเนื่อง ผู้ฝึกปฏิบัติควรหยุดฝึกหายใจเมื่อมีอาการดังต่อไปนี้ 1. มีอาการเหนื่อย หายใจเร็วหรือสั้นจนเกินไป 2. มีอาการเจ็บหน้าอก ใจสั่น หรือมีเหงื่อออกมากจนเกินไป 3. มีอาการวิงเวียนศีรษะ ปวดศีรษะ หรืออาการตาพร่ามัว และ 4. มีอาการคลื่นไส้ค่ะ หากท่านหยุดพักแล้วอาการดังกล่าวไม่หายไป ควรรีบแจ้งเจ้าหน้าที่แพทย์หรือพยาบาลให้ทราบทันที ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะคะ ในขณะฝึกหายใจหรือการฝึกออกกำลังกาย หากท่านมีอุปกรณ์ตรวจจับวัดระดับออกซิเจนในกระแสเลือดหรือ Pulse Oximeter สามารถใช้อุปกรณ์ดังกล่าววัดในขณะฝึกหายใจหรือออกกำลังกายได้ เพื่อเป็นการประเมินค่าออกซิเจนในกระแสเลือด โดยปริมาณค่าออกซิเจนในกระแสเลือดในขณะฝึกหายใจไม่ควรน้อยกว่า 95% ค่ะ ท่าที่ 1 การฝึกหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลม Diaphragmatic Breathing with Pursed Lip นั่งในท่าสบาย ปรับเตียงขึ้นหรือใช้หมอนรองหลัง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ นำมือข้างหนึ่งวางไว้ที่บริเวณท้อง และอีกข้างที่บริเวณทรวงอก จากนั้นค่อยๆหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ ให้หน้าท้องค่อยๆขยายดันมือขึ้น ส่วนมือบริเวณทรวงอกอยู่ค่อนข้างนิ่ง ค่อยๆ ห่อปากเป็นรูปตัว O และเป่าลมหายใจออกช้าๆ ยาวๆ บริเวณท้องจะค่อยๆ ยุบกลับลงมา ทำซ้ำ 3-5 ครั้ง ท่าที่ 2 การฝึกหายใจโดยเน้นการขยายตัวของปอด Costal Breathing with Pursed Lip นั่งในท่าสบาย วางมือบริเวณชายโครงทั้งสองข้าง หายใจเข้าทางจมูก ให้ชายโครงดันมือออกมาทางด้านข้าง จากนั้นค่อยๆ ห่อปากเป็นรูปตัว O และเป่าลมหายใจออกช้าๆ ยาวๆ ชายโครงจะยุบตัวกลับลงมา ทำซ้ำ 3-5 ครั้ง ท่าที่ 1 ท่ายกแขนทางด้านหน้า ค่อยๆ ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ จากนั้นเอาแขนลง พร้อมกับหายใจออกทางปากช้าๆ ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าที่ 2 ท่ากางแขนออกทางด้านข้าง ค่อยๆ กางแขนออกทางด้านข้าง ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ เอาแขนลง พร้อมกับหายใจออกทางปากช้าๆ ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าที่ 3 ท่ายืดอกยกแขน ก้มลำตัวทางด้านหน้าเล็กน้อย มือสองข้างไขว้กัน จากนั้นยืดตัวยกแขนกางออกเป็นรูปตัว V พร้อมหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ จากนั้นเอาแขนลงพร้อมกับหายใจออกทางปากช้าๆ ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าที่ 4 ท่าเอียงตัว มือสองข้างประสานบริเวณท้ายทอย ค่อยๆ เอียงลำตัวเปิดทรวงอกทางด้านข้าง พร้อมหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ จากนั้นค่อยๆ เอียงตัวกลับมาตำแหน่งเดิม พร้อมกับหายใจออกทางปากช้าๆ ทำซ้ำ 5 ครั้ง จากนั้นสลับข้าง ท่าที่ 5 ท่ายกแขนหมุนตัว มือประสานกัน เหยียดแขนวางบริเวณด้านข้าง สะโพกด้านซ้าย บิดตัวยกแขนขึ้นไปยังหัวไหล่ พร้อมหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ จากนั้นค่อยๆ ลดแขนลงกลับมายังตำแหน่งเดิม พร้อมกับหายใจออกทางปากช้าๆ ทำซ้ำ 5 ครั้ง จากนั้นสลับข้าง การออกกำลังกายเบื้องต้น ในรูปแบบ Calisthenics Exercise เบาๆ ท่าที่ 1 กำมือ แบมือให้สุดช่วงการเคลื่อนไหว ทำ 10 ครั้ง ท่าที่ 2 งอศอก เหยียดศอก ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 3 หมุนหัวไหล่ไปทางด้านหน้าและด้านหลัง ทำทิศทางละ 10 ครั้ง ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 4 นั่งกระดกข้อเท้าขึ้นลง นับเป็น 1 ครั้ง ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 5 นั่งเตะขาสลับขาสองข้าง นับเป็น 1 ครั้ง ทำซ้ำ 10 ครั้ง วิธีการใช้ไตรโฟ นั่งสบายๆ ยกเครื่องบริหารปอดตั้งขึ้น อมที่เป่าปากคาบไว้ในปาก ปิดริมฝีปากให้สนิท หายใจเข้าช้าๆ และลึกๆ จากนั้นหายใจค้างไว้นานเท่าที่จะสามารถทำได้ อย่างน้อย 3 วินาที ปล่อยลมหายใจออก พักประมาณ 2-3 วินาทีแล้วจึงเริ่มใหม่